สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นความเคลื่อนไหวของดร.นิวหรือว่าดร.ศุภณัฐอภิญญานะครับเขียน เฟซบุ๊ก เอาไว้เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสองเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวข้อปิยบุตรบินไปฝรั่งเศสแล้ว บอกว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งของปิยบุตรที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเขาเอื่อมระอากับปิยบุตรมากๆจึงแฉปิยบุตรให้ฟังหลังไมค์ เพื่อนปิยบุตรคนนี้ยอมรับว่าตัวเองชูสามนิ้วแต่เขาไม่เคยมองสถาบันในแง่ร้ายอีกทั้งคนชูสามนิ้วที่ยังรักสถาบันก็มีมากแต่ถูกปั่นทางโซเชียลมีเดียให้ดูเป็นล้มเจ้าไปเสียหมดเขารับไม่ได้ที่ปิยบุตรเล่นสกปรกไม่ว่าอะไรก็โยงบิดเบือนให้ร้ายสถาบันอยู่ตลอดจนทำให้สูญเสียทั้งความสร้างสรรค์และแนวร่วมอีกจำนวนมากในการเคลื่อนไหว ปิยบุตรแค่หลอกใช้คนชูสามนิ้วเพื่อยั่วยุยั่วยุไปสู่การล้มสถาบัน แต่เขาไม่เห็นด้วยและมองว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นตราบใดที่ไม่แก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองโกงกินทั้งหลายการดึงสถาบันมาเกี่ยวแบบมั่วๆมีแต่จะทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชนและสงครามกลางเมืองโดยที่ปิยบุตรจอมขี้ขลาดไม่มีวันออกมานำเองแน่ๆเพราะปิยบุตรเป็นคนใจปลาซิวมากเขาย้ำว่าปิยบุตรเป็นคนใจตุ๊ดได้แต่ยั่วยุให้คนอื่นเกลียดชังสถาบันแล้วไม่กล้าลงมือเองเพราะกลัวติดคุกมากแถมยังมองคนชูสามนิ้วคนอื่นๆก็เป็นเพียงแค่ตัวหมากบนกระดานของเขาหลายครั้งที่ปิยบุตรโพสต์ชี้นำในลักษณะยั่วยุแล้วให้เพจใหญ่ๆของม็อบที่ปิยบุตรควบคุมอยู่ปั่นต่อจนกลายเป็นกระแสและมีคนลุกขึ้นมาต่อต้านสถาบันด้วยการลงมือกระทำผิดกฎหมายจริงปิยบุตรจะรู้สึกภาคภูมิใจและดูมีความสุขมากซึ่งแสดงออกผ่านทางสีหน้าแววตาแล้วก็รอยยิ้ม เขากล่าวว่าหลายครั้งที่ม็อบจุดติดภรรยาชาวฝรั่งเศสของปิยบุตรคือเฮอร์เชนีเมริโอแอบย่องกลับไทยทุกครั้งโดยเฉพาะช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังยุบพรรคอนาคตใหม่ก่อนที่จะรีบกลับออกไปเพราะมีล็อกดาวน์แล้วภรรยาปิยบุตรก็กลับมาไทยอีกครั้งช่วงที่ม็อบราษฎรจุดติดราวเดือนสิงหาคมจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลานั้นภรรยาปิยบุตรอยู่ที่ไทยตลอดก่อนบินออกไปอีกครั้งช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนเขาเองแอบสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วมีบทบาทสำคัญต่อเบื้องหลังของม็อบอย่างไรกันแน่ซึ่งอันที่จริงเขาก็พอจะรู้อยู่บ้างเพียงแต่ไม่กล้าฟันธง ตอนนี้เขาอ้างว่าปิยบุตรไม่ได้อยู่ในประเทศไทยโดยคาดว่าบินไปฝรั่งเศสเขาไม่แน่ใจว่าปิยบุตรมีแผนชั่วอะไรอีกแต่คงมีความพยายามในการยุยงปลุกปั่นผ่านเครือข่ายโซเชียลมีเดียเพื่อให้เกิดม็อบแล้วชี้นำไปสู่ความรุนแรงอย่างแน่นอนเพราะปิยบุตรเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังการปลุกม็อบแล้วคอยชี้นำทิศทางของม็อบเป็นในทางโจมตีให้ร้ายสถาบันซึ่งทำให้การชูสามนิ้วล้มเหลวเสียแนวร่วมจำนวนมากจนไม่สามารถไล่ประยุทธ์ได้สำเร็จสุดท้ายเขายังย้ำกับผมว่าปิยบุตรกับภรรยาคือความล้มเหลวของคนชูสามนิ้วถ้าปิยบุตรกับภรรยาไม่โยงสถาบันมาเกี่ยวข้อง ป่านนี้คงล้มประยุทธ์ได้สำเร็จตั้งนานแล้วเขาบอกว่าเขาพูดความจริงทุกอย่างถ้าไม่เชื่อก็ลองเช็คดูได้เลยว่าตอนนี้ปิยบุตรยังปิยบุตรนั้นไม่ได้อยู่ในประเทศไทยลองเช็คกันดูเองนะครับว่าตอนนี้ปิยบุตรบินไปต่างประเทศแล้วจริงหรือไม่นี่เป็นสิ่งที่ดรนิวหรือว่าดรศุภณัฐอภิญญานั้นเนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก นะครับในช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ